ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ เจ็ดสิบเก้า ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เมื่อพวกเหล่าภิกษุสาวกของพระเทวทัตเข้ามาใกล้พระเชตวันวางเตียงลงริมฝั่งสระโบกขรณีแล้วต่างก็ลงไปเพื่อที่ลงไปอาบน้ำในสระนั้นพระเทวทัตเองก็พยายามที่จะลุกขึ้นยืนพอวางเท้าลงบนพื้นดินเท้าทั้งสองข้างนั้นก็จมลงไปในแผ่นดิน จากนั้นก็จมลงโดยลำดับเพียงข้อเท้าเพียงเข่าเพียงเอวเพียงอกจนมาถึงคอในเวลาที่คางจรดถึงพื้นดินพระเทวทัตได้เปล่งวาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่าข้าพระองค์ขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้กำเนิดด้วยบุญตั้งหนึ่งร้อยว่าเป็นที่พึ่งด้วยอานิสงส์ที่พระเทวทัตเปล่งวาจา ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนมรณภาพในครานี้อันหนึ่งในอรรถกถาธรรมบทเรื่องสนชัยปริพาทกล่าวว่าในอนาคตพระเทวทัตจะได้ตรัสสู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอธิสระ เมื่อพระเทวทัตจมดินไปแล้วภิกษุทั้งหลายทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าบัดนี้พระเทวทัตไปบังเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสตอบว่าในอเวจีมหานรกแล้วตรัสต่อไปอีกว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้มีปกติประพฤติบาปย่อมเดือดร้อนในโลกนี้และโลกนี้ไปแล้วย่อมเดือดร้อนในโลกหน้าผู้นั้นย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เพราะกรรมชั่วที่กระทำจะนำไปสู่ทุกติดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตเป็นบัณฑิตตั้งตนอยู่ดุจผู้รุ่งเรืองด้วยยศ แต่เธอสั่งสมความประมาท ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายเบียดเบียนตถาคตผู้เสด็จไปดีแล้วประกอบแต่กรรมชั่วจึงต้องตกนรกอเวจีตั้งอยู่ตลอดกัปหรือเป็นเวลานานหนึ่งร้อยปีไม่มีใครจะช่วยได้ดูก่อนพวกเธอทั้งหลาย จงเป็น ผู้ไม่ประมาทดำเนินไปตามมรรคาของพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ดำเนินไปแล้ว ด้วยดีเถิดพวกเธอจะไม่ไปเกิดในอบาย
หรือสถานที่สถานที่ปราศจากความเจริญน่าอยู่อาศัย ในการจบคาถาบรรดาภิกษุสงฆ์ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรม ต่างก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น เป็นจำนวนมาก จากนั้นวันเวลาผ่านไปอีกจนมาถึงพรรษาที่สี่สิบสี่พระบรมศาสดาประทับจำพรรษาที่พระเชตวันวิหารในกรุงสาวัตถีหลังจากออกพรรษาปวารณาแล้ว พระสารีบุตรปริวิตกว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะปรินิพพานก่อนหรือพระอัครสาวกจะนิพพานก่อนภายหลังเมื่อทราบว่าอัครสาวกนิพพานก่อน จึงตรวจดูอายุสังขารของตนปรากฏว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก เพียงเจ็ดวันเท่านั้น จึงได้ดำริว่าพระราหุลนิพพานในดาวดึงพิภพพระอัญญาโกณฑัญญนิพพานที่สฉัตรทันเราจะนิพพานในที่แห่งใดดีหนอ จากนั้นพระสารีบุตรเกิดความสังเวชปราดกับมารดาว่ามารดาของเราก็เป็นมารดาของพระอรหันต์ถึงเจ็ดองค์แต่ก็ยังคงเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เลยพิจารณาเห็นว่ามารดาเองก็จะบรรลุเป็นโสดาบันบุคคลได้ก็ด้วยเทศนาจากเราเท่านั้น ในวันที่เราแสดงสมจิตสูตรหรือเรื่องที่บุคคลผู้มีสังโยชน์จำพวกได้แก่หนึ่งบุคคลที่มีสังโยชน์ ในภายในภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมในปาติโมกขสังวรมีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเมื่อตายไปเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่งครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วว่าเป็นอาคามีกลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้อัตภาพแห่งมนุษย์นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายในสองบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายนอกภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมในพระปาติโมกขสังวรมีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบทอทั้งหลายบรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อตายไปเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่งครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นอนาคามีไม่กลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายนอกปฏิบัติเพื่อความหน่ายเพื่อความดับกามและภพทั้งหลายเพื่อสิ้นตัณหาความโลภเมื่อตายไปเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่งครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นอนาคามีไม่กลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายนอกซึ่งเพราะสมจิตสูตรนี้ยังผลให้เหล่าเทวดาได้บรรลุพระอรหันต์แทงตลอดมรรคทั้งสามเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนนอกจากนั้น ยังปรากฏการ ตรัสสู้ในที่อื่นอีกมากมาย ดังเช่นตระกูลกว่า แปดหมื่น ทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็ได้เกิดในสวรรค์ทั้งนั้น เหตุใดบัดนี้เราจึงไม่เปลื้องความเห็นผิดของผู้เป็นมารดาตนเอง จากนั้นพระสารีบุตรจึงตกลงใจที่จะปลดเปลื้องมารดาให้พ้นจากความเห็นผิด แล้วนิพพานในห้องที่ตัวท่านเองเคยถือกำเนิดมาเช่นนั้นเล่า